สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสมาฝากค่ะ ซึ่งนางเอกของเราก็คือมะเขือเทศนะคะ จะใช้มะเขือเทศลูกใหญ่หรือลูกเล็กก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเจลว่านหางจระเข้และโยเกิร์ตอีกด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยค่ะ เราจะขูดเอาเนื้อมะเขือเทศออกมานะคะ หรือจะใช้วิธีปั่นก็ได้ค่ะ ซึ่งปริมาณที่ใช้ในวันนี้เราจะใช้หนึ่งลูกนะคะ สำหรับมะเขือเทศอุดมด้วยวิตามินซีและวิตามิน เอ และยังมีกรด เอ เอช เอ จากธรรมชาติที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง เหมาะมากสำหรับคนที่มีใบหน้ามันเยิ้มและรูขุมขนกว้าง นอกจากนี้ในมะเขือเทศยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเปล่งปลั่งได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พอเราขูดได้เนื้อมะเขือเทศแล้ว ต่อไปเราจะใส่โยเกิร์ตนะคะ สำหรับโยเกิร์ตก็มีประโยชน์ต่อผิวมากเลยค่ะ เพราะในโยเกิร์ตมีกรดแลคติกที่จะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น และยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในรูขุมขนให้หลุดออกได้ง่าย และยังช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยค่ะ และต่อไปเราจะใส่เจลว่านหางจระเข้ด้วยนะคะ ในส่วนของว่านหางจระเข้ก็จะช่วยเติมน้ำให้กับผิว ลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ ช่วยลดอาการแสบร้อนจากแสงแดด ดูเหมือนถ้วยผสมจะเล็กไปนะคะ ขอเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะ พอเราคนผสมกันแล้วจะรู้สึกว่าแยกชั้นไม่ต้องตกใจนะคะ ซึ่งจะได้ลักษณะเหลวๆแบบนี้ค่ะ ถ้ามีลักษณะเหลวจนเกินไปแบบนี้ สามารถใส่แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวโพดลงไปได้นะคะ หรือจะเป็นทานาคาดินสอพองก็ได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้จะใส่ทานาคาลงไปนะคะ สำหรับทานาคาเป็นสมุนไพรที่จะช่วยปรับสีผิวให้ขาวกระจ่างใสขึ้น และยังช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ และยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิวอีกด้วยนะคะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้ล้างหน้าให้สะอาด แล้วทาบริเวณใบหน้าและลำคอ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วไปล้างออกค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันนะคะ ถ้าใช้ไม่หมดก็เก็บใส่ในตู้เย็นได้ เจ็ด วันค่ะ สำหรับสูตรนี้จะช่วยปรับสีผิวที่หมองคล้ำให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้น ซึ่งเหมาะมากสำหรับสาวๆที่ไปเที่ยวแล้วเจอแดดอย่างต่อเนื่อง ทำให้หน้าหมองคล้ำ ลองมาทำสูตรนี้ใช้นะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยค่ะ พอพอกหน้าจนครบเวลาแล้วก็ไปล้างออก จากนั้นก็ทาครีมหรือโลชั่นที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะ สำหรับอันนี้เป็นน้ำมันกุหลาบค่ะ ซึ่งสามารถทำเองได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีทำไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ